สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดต่อกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชาย ที่จัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะครับ ทาง เอฟ ไอ บี บี ต้องคิดหนักและกุมขมับเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลที่ว่าจากการแข่งขันหลายแมตช์ที่ผ่านมา ผู้เข้าชมในสนามมีจำนวนน้อยไม่มากเท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะว่าราคาตั๋วแพงตั้งแต่เริ่มต้นขนาดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาตั๋วก็ยังแพงเหมือนเดิม สังเกตได้ง่ายๆจาก สองสาม แมตช์ที่ผ่านมา ผู้เข้าชมในสนามก็ยังมีจำนวนน้อยไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ แม้กระทั่งแมตช์เจ้าภาพที่เข้าร่วมการแข่งขัน ก็มีผู้เข้าชมจำนวนน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าสนามใหญ่เกินไปหรือเปล่า เลยทำให้ผู้ชมไม่มีจำนวนมาก อาจจะตรงกับวันหยุดทางที่ประเทศฟิลิปปินส์ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เราต้องไปเช็คดู แต่ที่แน่ๆ จากการแข่งขันที่ประเทศไทยได้มีโอกาสจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกหญิงที่ผ่านมา ทาง เอฟ ไอ บี บี ได้กล่าวชื่นชมกับประเทศไทย ว่าเป็นการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกหญิงดีที่สุดในโลก เราเป็นการจัดการแข่งขันที่กระจายสนามไปถึง สี่ สนามและ สี่ ภาคนะครับ สนามหลักๆของเราก็คือ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพนะครับ ที่ประเทศไทย ซึ่งการแข่งขันแต่ละรอบเต็มทุกรอบนะครับ แม้กระทั่งรอบชิงชนะเลิศ การขายตั๋วและผู้เข้าชมก็เต็มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ทำให้ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวิลด์ก็กล่าวชื่นชมเช่นกันนะครับ โอกาสไม่แน่นะครับ ทางประเทศไทยของเราจะได้มีการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชายอีก สอง ปีข้างหน้าถัดไป ถ้าหากประเทศไทยได้มีโอกาสกับการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชาย แน่นอนครับ ทีมวอลเลย์บอลชายของเราจะได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะเจ้าภาพเหมือนกับประเทศฟิลิปปินส์ที่ทีมวอลเลย์บอลชายของเขาที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเช่นกันนะครับ ณ ตอนนี้อีกอย่างสนามวอลเลย์บอลอารีนานะครับ สวยและก็ใหญ่ดูเป็นอินเตอร์ อันนี้ต้องกล่าวชื่นชมสนามของวอลเลย์บอลที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ถ้ายังไงตอนนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชายยังมีการแข่งขันต่อ ดูซิว่าใครจะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อไป และใครจะได้เป็นแชมป์กับการแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลกปีนี้นะครับ เข้าไปครอง อันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีการอัปเดตอะไรต่อไป ก็ขอฝากกดติดตามช่อง Love volleyball ของผมด้วยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ